สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้ก็มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ระหว่างเชลซีนะครับเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับ หรือว่าลีกคัพนั่นเองวันนี้มาชมบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับ จากทางด้านสื่อต่างประเทศนะครับความพร้อม สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามและก็บทวิเคราะห์จากทางสื่อนะครับ เริ่มต้นสภาพความพร้อมครับท่านผู้ชม เชลซีนะครับจะขาดเอดูอาร์เมนดี้นะครับแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชไม่มีชื่อแน่นอนนะครับหลังจากที่ มีการบาดเจ็บนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับ ที่ได้กล่าวมานั่นแหละก็คือ เอดูอาร์เมนดี้นะครับที่จะพลาดนะครับซึ่งพลาดเจอกับท็อตแนมสเปอร์มาเนื่องจากมีการบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงนะครับอาจจะ พร้อมในนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ next week เขาว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับ นั่นก็คือ นักเตะที่จะได้โอกาสลงสนามนะครับก็ไล่ตั้งแต่ ติโวแวร์เนอร์นะครับ แล้วก็ มี เทโวซาโลบาคาลัมออสันออดอยนะครับ แล้วก็เบนซิดเวลนี่ครับที่กล่าวมานี่ครับ ออดอย ซาโลบาแล้วก็ซิดเวลจะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ให้กับสิงห์บลู ส่วน ทางด้านซาอูยีเกตนะครับ ก็ตั้งเป้าเหมือนกัน อาจจะได้ลงสนามนะครับเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพหลังจากที่ยืมมาจาก แอตเลติโกมาดริดนะครับก็มีโอกาสได้ลงเล่นในแมตช์นี้เหมือนกันนะครับนี่คือสภาพความพร้อมทีมนิวของทางฝั่งของเชลซีแล้วก็ยังมาดูของฝั่ง สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ากันหน่อยนะครับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับไล่ตั้งแต่เตเจเก้ เดวิสนะครับ ซีซันนะครับเลออนสไบลี่นะครับแมตช์ทาร์เก็ตจอห์นแม็กกินนะครับแม็กทิวคลาสนะครับ แล้วก็ คานี่ชูบูเอกานะครับ ซึ่งนักเตะเหล่านี้เนี่ย ก็มีอาการบาดเจ็บโอ้โหเยอะเลยนะครับ สภาพทีมตอนนี้วิลล่านะครับ หลังจากที่ชนะเอเวอร์ตันมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ โดย ในแมตช์นี้เนี่ย เลออนไบลี่นะครับจอห์นแม็กกินนะครับแล้วก็ แมตตี้คลาสนะครับ แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตนะครับ พวกนี้นะฮะ จะไม่ได้ลงสนามเนี่ยค่อนข้างแน่นะฮะ ที่กล่าวมาเพราะว่า มีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะหลังจากที่เอาชนะเอเวอร์ตันมา ในส่วนของตำแหน่งอื่นๆนะครับ ก็มีแนวโน้มนะฮะที่จะ ส่ง เอมี่บูนเดียลงสนามนะครับแล้วก็ ตำแหน่งอื่นๆนะครับ ชื่อ บัตเลตตาวเล่นะครับ สามารถ สตาร์ทเป็นตัวจริงได้นะครับนี่ เออเบรทานตาวเล่นะครับแล้วก็ อีเมล บูนเดียนะครับ พร้อมลงเล่นในเกมเกมนี้นะครับ โดยดีนสมิธจะให้โอกาสสองคนนี้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือ อักเซลตวนเซเบ้นะครับซึ่ง ที่ยืมมาจาก อขออภัยที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ อักเซลตวนเซเบ้ในตำแหน่งแผงหลังนะครับก็จะได้ลงอย่างแน่นอนซึ่งเจอกับสโมสรเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่านี่คือสภาพความพร้อมของ วิลล่านะครับเรามาดู line up กันหน่อยเชลซีกับแอสตันวิลล่านะครับโดยเชลซีจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเซซ่าอัสปิริกตา โอ้ย เกป้านะครับเกป้าอัสปิริเกป้า อาริซาบาลากาขออภัยนะครับเกป้าอาริซาบาลากากองหลังสามคนนะครับก็จะเป็นเอเลสคริสเซนเซน แล้วก็ โซโลบาตรงกลางแล้วก็เซซ่าอาสปิริกตานะครับกองหลังสามคน ส่วน ทางด้านซ้ายนะครับเป็นเบนซิดเวลได้โอกาสลงเล่นนะครับตรงกลางเป็นซาอูยีเกสนะครับ มาเตโอโควซิตแล้วก็ลีเจมทางฝั่งขวา ส่วนแนวรุกใช้คอลัมอัสซันออดอยนะครับยืนทางฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเป็นเมสันเมาส์ส่วนหน้าจะพัก พี่ตู้เอาไว้ข้างสนาม แล้วก็จะส่งติโมเวเนอร์ลงเล่นตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ นี่คือ line up ของ เชลซีนะครับขยับมาดูทางฝั่งของ ซีเมงาดแอสตันวิลล่ากันหน่อยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยผู้รักษาผู้รักษาประตูก็เป็นเจสสเตียนะครับเจสสตีลนะครับ ส่วนกองหลังนะครับทางด้านขวาเป็น เอซี่คอนซ่านะครับ เซนเตอร์อักเซลตวนเซเบ้ จับคู่กับ ดอนนี่เฮาส์นะครับส่วน สายสุดเป็นอัชริยังนะครับ ขยับมาที่แผงกองกลางนะครับก็ใช้ นากัมบ้านะครับยืนจับคู่กับ ซันอ่ามอร์แกนซิมสันนะครับมอร์แกนซิมสัน ส่วนแนวรุกของพวกเขาก็จะใช้ เบอร์ทานตาวเล่ทางด้านขวา ตรงกลางนะฮะเป็นเอมิลิโนบูเนีย สายสุดก็จะเป็น เอลกาชีนะครับ ส่วนศูนย์หน้านะครับก็จะใช้โอลี่วาสกินนะฮะ ที่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ อ่าเรามาดูสื่อกันหน่อยให้ใครชนะอ่าเขาให้เชลซีชนะ สองประตูต่อหนึ่งนะครับดูก็ยังมองว่าเชลซียังแข็งแกร่งกว่า โดยเอ่อเชลซีนะฮะ ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดจริงๆ อ่าในชั่วโมงนี้นะฮะ มีโทมัสตูเคิลเนี่ยคุมทีมอ่าบอกว่า สุดยอดจริงๆ หลังจากที่ได้ลูกากูมาถึงแม้วันนี้ลูกากูจะไม่ได้ลงเล่น แต่ว่าก็ยังมี นักเตะที่คอยอันตรายอยู่นั่นก็คือติโมเวเนอร์นะครับและความแข็งแกร่งนั้นก็จะทำให้เชลซีเอาชนะวิลล่าไปได้ สองหนึ่ง นะครับนี่ทั้งสื่อว่า ส่วนตัวแอดมินเองนะครับดูจาก line up แล้วก็ไม่ต่างกันเลยนะฮะก็คือเชลซีทีมชุดเล็กหรือว่าชุดสำรองเนี่ยก็แข็งนะฮะ ก็มีนักเตะระดับ ระดับท็อปนะก็คือซาอูยีเกตเซซ่าอัสปิริเกต้าโควาซิตเบสันเมาส์นะฮะ ติโมเวเนอร์อีกนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ยังมองว่าเชลซียังเหนือกว่าเยอะแล้วก็จะสามารถเอาชนะไปได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสกอร์เท่าไหร่แต่คงดูแล้ว อาจจะบดเอาชนะไปได้นะครับ อย่างฉิวเฉียดเหมือนกับที่สื่อว่านั่นแหละครับ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ สองหนึ่ง นะฮะแล้วแฟนฟุตบอลเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ